สวัสดีครับ เอ่อ พอดีผมเห็น เพื่อนๆที่ดูดบุหรี่ไฟฟ้าหลายๆคนมีปัญหาเกี่ยวกับการใส่ลวดของอะตอมกูลนะครับ วันนี้ผมจะมาทำให้ดูในแบบของผมแล้วกัน ซึ่งผมคิดว่ามันไม่ได้ยากนะครับ ตัวนี้เป็นกูลยี่สิบสองครับ โคนนะครับ เน่ามาก ใช้มาสมบุกสมบันพอสมควรครับ ก็ขั้นแรกนะครับ ก็ลวดที่เราพันไว้แล้ว เผื่อขาให้ยาวสักนิดนึง เวลาใส่ได้ใส่ง่ายหน่อย เวลาใส่นะครับก็ โอ้ นี่เป็นรีวิวแรกค่อนข้างใส่ยากหน่อย <laughs> ไม่ถนัดเอาซะมากๆ อ่า เราใส่ลวดเข้าไปข้างหนึ่งนะครับ จัดระยะห่าง จัดระยะห่างให้ได้นะครับ จัดระยะห่างตามที่เราต้องการเลยครับ แล้วก็ดันมันไว้ อ่า เราได้ระยะห่างนี้แล้วเราดัดขาลวดเลยครับ ดัดขาลวดชี้ขึ้นฟ้าครับ นี่ครับ ดัดขาลวดชี้ขึ้นฟ้าเลยครับ อ่า ก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ แล้วก็จะเป็นแบบนี้ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันครับ จัดระยะดีๆครับใส่ลวดเข้าไปครับ จัดระยะดีๆ ค่อยๆดันเข้าไปครับ จนได้ระยะห่างที่เราต้องการแล้วก็ตัดขาลวดเหมือนกันครับ ไม่ต้องกังวลนะครับว่ามันจะเป็นชิดไปห่างไป มันอาจจะจัดได้อีกนิดหน่อยครับ เราก็ดัดขาลวดขึ้นไปก่อน เพื่อไม่ให้มันดิ้น อ่า ขาลวดเสร็จปั๊บนี่เราก็จะได้อย่างนี้ฮะ ก็จะจัดได้อีกนิดหน่อย ให้มันชิดให้มันห่างพอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็จับบีบไว้ครับ ไม่ให้ระยะมัน ให้ระยะมันหายไป แล้วก็ใช้ไขควง ล็อกมันซะล็อกให้แน่น อ่า พอแน่นเสร็จแล้วทีนี้เราก็ ตัดขาลวดยาวๆนี่เลยครับ ขาลวดยาวๆนี้ตัดทิ้งเลยครับ อ่า ตัดขาลวดเสร็จแล้วเราจะได้อย่างนี้ฮะมันจะเป็นอย่างนี้ครับ อย่างนี้ฮะ เราก็ใช้แกนนะครับ ผมนี่ใช้เป็นไขควงแกนสาม ดัดมันครับดัดขึ้นมาให้มันตรง ตรงอย่าง ก็เล็งดูกันนะครับว่ามันตรงหรือยัง ดัดขึ้นมาครับ ถ้ามันห่างมันอะไรหน่อยก็ดึงนะครับดึงดึงให้มันยืดออกมานิดนึง ครับนี่ ใช้แกนปรับระยะดัดเสร็จก็เอาครีมเล็กบีบสักหน่อยครับแต่งให้คอยมัน ชิดกันดูดีหน่อยฮะ สวยๆหน่อยจะได้ดูดอร่อย นะครับ นี่ ทีนี้พอเสร็จแล้วเราก็ สูงเท่ากันไหมรูเท่ากันไหม ไม่เท่าก็ยกขึ้นครับยกหน่อย ปกติแล้วนี่ผมจะให้มันเท่า บ่าทองเหลืองนะครับ ทั้งสองข้างครับ ดันขึ้นนิดนึง อ่า นี่ สีเท่ากันไหม ด้านนี้ขึ้นอีกหน่อย ดัดให้มันตรงเอา ก็ยกขึ้นนิดนึงครับ ถึง อ่าน่าจะได้แล้ว ง่ายไหมครับ ก็โอเคนะฮะ ลองดูนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านที่บอกว่ากูลใส่ลวดยาก ผมว่ามันก็ไม่ไม่ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ใช้วิธีของผมน่าจะง่ายขึ้นนะฮะ ลองดูนะครับ สวัสดีครับ